Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is made of things I won't forget. I took some to the best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JogaGamerTv ฮะ วันนี้ตอนเช้าฮะ โจก้าก็จะไปเข้าบังเกอร์ฮะ แถวแถวบ้านนั่นเองฮะ ไปหาของไปหาเครื่องทหารนิดนึงฮะ ว้าว ขับมอเตอร์ไซค์ไปฮะ ใกล้ๆแถวนี้นี่แหละ ไปฮึบ โอ้โห กระโดด โอ้โห เท่มากเลย กระโดดจังหวะเมื่อกี้อะนะ เดี๋ยวเราจะไปจอดข้างบังเกอร์นะ แล้วก็ค่อยๆเข้าไปด้านในฮะ ไม่แน่ใจว่าจะมีคนจัดการเจ้าซอมบี้ไปหมดหรือยังนะ แต่ส่วนมากคนก็จะมาจัดการเจ้าซอมบี้ไปแล้วนะ ไปมาสองบังเกอร์ก็ <laughs> โดนเปิดไปแล้วหมดฮะ โอเค เดี๋ยวเราจอดรถไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็เดี๋ยวทำสัญลักษณ์ฮะ เอากองไฟเป็นบูปินกองไฟไว้ฮะ เผื่อเวลาเราออกมาเราจะได้แบบเห็น เอ้ยสีฟ้าๆนะ เราจะได้รู้ว่ารถเราจอดตรงไหนฮะ ไป โอเค เตรียมปืนให้เรียบร้อยฮะ พกลูกซองมาเหมือนเดิมฮะ โอเค เช็ค เดี๋ยวเราจะค่อยๆย่องไปนะ ไม่รีบไม่ร้อนนะทุกคน เออ เสียงซอมบี้ระเบิดไม่มีฮะ คิดว่าน่าจะมีคนมาเคลียร์ไปแล้วฮะ หรือไม่ก็อาจจะยังไม่เกิดนะ โอเค ก็ถือว่าทางสะดวกฮะ เดี๋ยวเราเข้าเข้าไปค้นของในบังเกอร์กันฮะ แวะถ่ายรูปนิดนึงฮะ โอเค ทางสะดวกฮะทุกคน ไป ประตูก็ยังไม่มีเปิดฮะ แต่คิดว่าน่าจะมีคน คนค้นของไปแล้วล่ะ เฮ้ย เหมือนจะมีมาหนึ่งตัววิ่งมาฮะ เอ้ย เล็งไว้ก่อน อื้อ จัดการไป ปิดก่อนฮะ กันซอมบี้มาตีเราจากด้านหลังฮะ เช็คให้เรียบร้อยว่าไม่มีซอมบี้วิ่งมานะ โอเค เตรียมตัว เผื่อเจอนะ เช็คมุมดีๆก่อน โอเค เริ่มค้นของกันฮะ มีแว่น มีหมวกฮะ เก็บแว่นไป ใจเย็นฮะ ค่อยๆค้น ค่อยๆอะไรไปฮะ ไอ้ตลับดินปืนผมไม่เก็บนะ เพราะว่าผมหากระสุนเอา ผมไม่ ไม่ไปคราฟกระสุนอะ ก็เลยไม่มีความจำเป็นที่ต้องเก็บฮะ เดี๋ยวค้นของตรงนี้ก่อน โอเค เสื้อไม่เอา ตลับดินปืนอีกแล้ว เอาเท่าที่จำเป็นฮะ หรืออะไรที่อยากได้ก็เก็บไปฮะ เออ เอ้ย ได้เป้ฮะ เป้ โอเค ก่อนเราจะออกมาเราให้เป้นักเดินทางไปหนึ่งเป้ฮะ ก็ให้เขาไปฮะ ไป เดี๋ยวค้นของตรงนี้ก่อนนะ น่าจะเป็นเหมือน เหมือนห้องเกี่ยวกับทางการรักษาหรือเปล่า โอเค มียาฮะ เจอยาอีกแล้วฮะ อืม แก้วน้ำฮะ ไม่เอา มีแต่แมสฮะ <laughs> มาค้นกล่องตรงนี้ฮะ ดูว่าจะมีอะไรหรือเปล่า ไม่มี โล่งเลยฮะ เสื้อเหรอ เฮ้ย เสื้อเอาฮะ เผื่อไปใส่นอนนะ เป็นชุดนอนไง มีแต่แมสฮะ ห้องนี้ เฮ้ย ได้ ร็อกปิกฮะ โอเค ได้ยาวิตามิน มา มาไขตู้กันเรา ถอดถุงมือก่อน เพื่อให้จะได้ไขง่ายๆนะ ไป อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห ไม่ได้ อึ๊บ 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 โอ้ย สำเร็จฮะทุกคน โอ้ ได้เป็นเหมือนกับขวดแอลกอฮอล์ฮะ ไว้ทำ เขาเรียกอะไรอะ ผ้าพันแผลฮะ เอาผ้าปกติเนี่ย เอาไป เอาไปล้างกับแอลกอฮอล์ก็จะได้เป็นที่ ที่พันแผลนะ มันจะเป็นผ้าสะอาดฮะ โอเค ค้นของตรงนี้ฮะ ตอนนี้ไปกันเลยฮะ ไวๆกับตรงนี้ฮะ เอ่อ ร่องรอยของการมาฟาร์มก็น่าจะมีคนเข้ามาค้นไปบ้างแล้วฮะ โห มีปูนด้วย ปูนอะไรมาอยู่ในบังเกอร์ฮะ โอเค เจอห้องอาวุธแล้วฮะ เดี๋ยวค้นของตรงนี้อีกสองรัง ไม่มีว่างเปล่า เฮ้ย ถุงมือก่อสร้างไม่เอาฮะ โอเค เจอห้องอาวุธแล้ว เดี๋ยวเราดูดิ ในห้องอาวุธมีอะไรบ้างฮะ มีกระทรงกระสุนนะ ก็จัดไปฮะ อืม กระสุนอะไรที่ไม่จำเป็นเราก็ไม่เอาไปฮะ ไป ค้นของกัน เฮ้ย กระสุนลูกซองอันนี้เอาฮะ เอาฮะ เอาฮะ โอ้ย กระเป๋า กระเป๋าเหน็บเอวฮะ เอาอยู่แล้วฮะ แม็ก รีเสิร์ช โอเค เดี๋ยวเราจะมาไขตู้กัน เฮ้ย ชุดซ่อมผ้าเอาดีครับ เอาไว้ซ่อมผ้า โอเค ไขกัน อึ๊บ เฮ้ย ไม่ได้ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แปว พลาดไปแล้วฮะ อันแรกก็พลาดเลยทุกคน เอ๊ะ ล็อกมันอยู่ไหนนะ เดี๋ยว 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 ไขนิดนึง นิดนึง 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 เฮ้ย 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 ไม่ได้ เฮ้ย โอ้โห ฮะ วินาทีสุดท้ายฮะทุกคน โอ้ มี เอ เค แล้วก็มี อะไรอะ อะไรสักอย่างนะ ผมเก็บไปละ โอเค งัดไป สำเร็จเรียบร้อยอะ มีอะไรนะ โอ้โห ปืน กับระเบิดนะ ใส่ไม่ได้อะทุกคน เดี๋ยวเอาของมาใส่ในกระเป๋าเล็กก่อนนะ โอเค ถ่ายเทของไปไว้ในกระเป๋าเดี๋ยวถือเอาฮะกระเป๋าเนี้ย เราต้องเอาปืน ออกไปฮะ เพื่อไปขายนะ กับใช้เองฮะ แต่ส่วนมากผมจะไปขายฮะ ใช้ไม่กี่กระบอกหรอก ใช้เยอะมันเปลืองทรัพยากรกระสุนด้วยฮะ เพราะว่าต้องหากระสุนแบบหลายๆขนาดไง แล้วก็ใช้แค่เลือกใช้แค่เท่าที่จำเป็นพอฮะ โอเค ขยับปืนก่อน นี่ฮะ มีทั้ง เอ เค มีทั้งปืนใหม่ แกะทำล็อกปิกก่อน โอเค เดี๋ยวขายต่อ ไป ขายกันทุกคน อึบ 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 นิดนึง นิดนึง อึบ อึบ เฮ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ เร็ว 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 โอเค สำเร็จฮะ เหลืออีกหนึ่งวิเอง โอ้โห ปืนลูกโม่ เอาดิครับ ธนูไม่เอาครับ ไม่ใช้ครับ ไป ขายต่อ เรียบร้อย ปืนกล็อกฮะ ไป เดี๋ยวเราไปค้นของกันต่อทุกคน ข้างนอกละ ไปค้นข้างนอกดีกว่า เอาพี่ไปไหนอะ เฮ้ย ออกมาดิ พี่ จะไปค้นของข้างนอก เร็ว ออกมาสิ อย่าไปหายตัวแบบนี้ เฮ้ย เฮ้ย ออกมา อ่ะ มาละ <laughs> เรียกมาปุ๊บเลย ไป ทุกคน ไปทางไหนดีนะ ทางนี้ดีกว่า <laughs> เปลี่ยนใจกันนานๆทุกคน โอเค เดี๋ยวไปดู gameplay การค้นคงค้นของกันนะ เยี่ยกับ โอ้โห กระเป๋าแดงแรงฤทธิ์เหลือเกินนะ เดี๋ยวเราถ่ายเทของก่อน เดี๋ยวจัดระเบียบของก่อนนะทุกคน โอเค ย้ายของก่อน ถ่ายเท ถ่าย เอ้ย ไม่ใช่ถ่ายเท ถ่ายเทฮะ ย้ายของกันทุกคน แป๊บหนึ่ง โอเค แล้วก็เดี๋ยวถือไว้ในมือแล้วก็เอาใบ เทคนิคเชียนเนี่ย เอ้ย ใบเนี่ย ใบทหารเนี่ย เดี๋ยวใส่ไว้ใน ไหน ใส่ไม่ได้ เอาไปกดผิด เอา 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 เออ ใส่ไว้ในกระเป๋าแดงได้นะ ไป ค้นของต่อ โอ้ เข้าห้องน้ำ โอ้ เจอสบู่สองก้อนครับ เก็บดิครับ เอาไปซักเสื้อผ้าทุกคน สบู่ มันมีความสกปรกด้วยนะ เราต้องซักเสื้อผ้าด้วย โอเค ขนของตรงนี้ก่อนไม่เจอซอมบี้สักตัวฮะ ไม่รู้หายไปไหนนะซอมบี้ช่วงนี้ คนเล่นเยอะฮะ คนมาจัดการมันไปหมดแล้วแหละ <laughs> ไป ไปค้นของในห้องนี้ต่อฮะ โอเค ระเบิดแฟลชฮะ ถุงมือเก็บไป รองเท้าไม่เอา ทางนี้น่าจะเป็นทางไป ห้องคิวบ็อกนะครับ ของบังเกอร์นี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด เอ่อกระสุน ลูกซอง birdshot ยิงไม่ค่อยตายฮะ กระสุนกระสุน bird birdshot เอ้ยนี่ไง ใช่จริงๆด้วยฮะ เป็นหน้าห้องคิวบ็อกนะ ไปขนของเสร็จแล้วก็กลับฮะ ทางออกละ โว้วโว้วโว้วคนนิดนึงนิดนึงแถวนี้นิดนึง เฮ้ย อาหารเต็มเลยฮะ โอ้ยโชคดีจัง ได้อาหารได้เบียร์ด้วยที่สำคัญ โอ้ยมีน้ำอัดลมกระป๋อง เก็บไปฮะ ของดีมีประโยชน์ทั้งนั้น โอ้โอเค มีลูกอมด้วย ได้เบียร์อีกขวดนึงฮะ เต็มตัว ของกินก็เยอะอยู่นะ ห้องมันเหมือนเป็นห้องห้องอาหารฮะ โอเค กล้องส่องทางไกลแล้วไม่เอาฮะ กระเป๋าอีกหนึ่งใบไม่เอา ทิ้งไป ถุงมือเอาฮะ ไปใช้ประโยชน์ ระเบิดควัน กระสุน ไป รู้สึกว่าเราเอามอเตอร์ไซค์มาเนี่ย เรา น่าจะกลับมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ฮะ เดี๋ยวต้องวิ่งกลับบ้านก่อน แล้วก็ค่อยวิ่งกลับมาเอามอเตอร์ไซค์อีกทีฮะ ไปทุกคน เร็วๆ ตรงนี้ฮะ อึบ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  โอเค กำลังจะออกฮะ น่าจะไม่มีซอมบี้รอเราหรอก ปิดด้วย <laughs> น่าจะไม่มีซอมบี้รอเราฮะ น่าจะโล่ง เพราะไม่มีเสียงอะไรเลยข้างนอกนะทุกคน ไป เดี๋ยวเราต้อง ขนของกลับบ้านก่อนแล้วค่อย วิ่งกลับเอามอเตอร์ไซค์ฮะ โอเค จัดของให้เรียบร้อยฮะ เอ้ย จริงๆไม่ต้องจัดหรอก วิ่งกลับบ้านเลย อืม เดี๋ยววิ่งกลับบ้านก่อนทุกคน ไปเถอะแบบนี้แหละ ไป วิ่งกลับ ไปทุกคน วิ่งกลับบ้านกัน เดี๋ยวค่อยกลับมาเอามอเตอร์ไซค์นะ โอเค เอาของเก็บที่บ้านแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะจะกินอาหารสักนิดนึงฮะ เพราะว่าเริ่มหิวละ <laughs> มีสเต็กปลาฮะ แล้วก็พวกคอนเฟลกช็อกโกแลตฮะ แล้วก็น้ำอัดลมฮะ เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวเรามากินข้าวกันนิดนึงฮะ ก่อนที่จะวิ่งกลับไปเอามอเตอร์ไซค์ฮะ โอ้ น่ากินนะ เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันสักนิดนึง นี่ โชว์ความหล่อของนายโจก้าก่อน อย่าลืมฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง JogaGamerTV ด้วยฮะ แล้วอยู่กับนายโจก้าที่เซิร์ฟ INDY SCUM ฮะ PVE หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เป็นเซิร์ฟชิวๆนะ ไม่มีอะไรมากฮะ อ่ะ กินกันดีกว่าทุกคน ไม่ให้ไม่ให้เป็นการเสียเวลาฮะ กินก่อน สเต็กปลาก่อน ปลาก็เนี่ย ตกได้จากบึงเนี่ยแหละฮะ บึงหน้าบ้านนี่แหละ ในน้ำมีปลา ในน้ำมีข้าวฮะ อุดมสมบูรณ์นะ นี่ก็กินก่อน กินให้อิ่มท้องก่อน เดี๋ยววิ่งกลับไปเอามอเตอร์ไซค์ต่อฮะ ไม่แน่ใจซอมบี้จะเกิดหรือยังฮะ แต่ถ้าเกิดปุ๊บผมจะจัดการเจ้าพวกซอมบี้มันนะ อ่ะ กินช็อกโกแลต สักครึ่งอันนะ ก็ตามด้วยน้ำอัดลมสักสองอึก อร่อย รสหวานทานง่าย กินคอนเฟลกสักหน่อยฮะ โอเค เก็บ ไป วิ่งกันอย่างเงี้ย วิ่งกันป่าราบไปแล้วทุกคน วิ่งกลับไปเอารถก่อน เดี๋ยวรถหายอ่ะ กลัวคนมาขโมย <laughs> โอเค วิ่งเลยฮะ ประมาณสอง สองโล <laughs> สับเท้าแตกอ่ะ เออ วิ่งอย่างเดียว ชีวิตต้องสู้ ชีวิตต้องวิ่ง เดี๋ยวรถหาย ผมกลัวรถหายเรื่องเรื่องอะไปละ ไปเร็วๆอะตรงนี้ ซับแซบซับแซบซับแซบ โอ้โห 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 อย่างเร็วตรงนี้ คนอะไรอะ วิ่งโคตรเร็วเลยฮะ หัวใจเต้นแรงๆ <laughs> กลัวรถหายอะ วิ่ง โอ้โห คานคานคาน พักเหนื่อย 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 ทุกคน พักเหนื่อยก่อน แป๊บแป๊บแป๊บ กินน้ำ โอเค ไป มีแรงแล้ว วิ่งต่อ ปึ๊บ <laughs> ตลกดีนะ วิ่งเร็วๆ หัวใจเต้นแรงอีกแล้ว เหนื่อยฮะ เหนื่อยฮะ เหนื่อย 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 โอเค ใกล้ถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้วฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปเอารถก่อน ลุยกันฮะ ไปดูซอมบี้ด้วย ถ้ามีซอมบี้ก็จัดการเลย
Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of
อย่าลืมฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง JogaGamerTV ด้วยฮะ
Don't let them guide your life towards regret.
แล้วก็ จากลากันไปในจังหวะนี้ฮะ เจอซอมบี้ฮะ
My past is filled with things I won't forget.
จัดการละ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามฮะ
I use them all to push me to my best.
ไปละทุกคน โชคดี
So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They try to keep you down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
Ruthless. Then it's your chance to be.